มาค่ะ เมนูอร่อยสุดคือเมนูบ้านๆค่ะหนูหลายๆคนคงชอบนะเมนูนี้เมนูจากหน่อไม้ดองค่ะค่ะ วันนี้นะคะกานจะชวนทุกคนมาทำผัดพริกแกงหน่อไม้ดองใส่หมูสับค่ะโอ้ยอร่อยแบบร้อนแรงเอออีกหนึ่งเมนูประจำร้านข้าวแกงแล้วก็อีกหนึ่งเมนูประจำบ้านด้วยแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดได้หน่อไม้ดองแบบว่าดองแบบบ้านๆอ่ะไม่ได้ฟอกสีไม่ได้อะไรเลยอ่ะดองแบบดองธรรมชาติแท้ๆเลยโหยอร่อยมากค่ะวันนี้นะคะการก็ได้ดอกไม้ดองเองแต่ว่าการไม่ได้ดอง <laughs> คนแถวบ้านเขาดองแล้วเขาเอามาขายนะคะสีมันจะไม่ขาวจั๊วะนะแล้วก็ที่สำคัญค่ะหน่อไม้อ่อนมากๆเลยนะชิมรสชาติดูแล้ว เวลาเราได้หน่อไม้ดองมาเราจะเอาใบแกงเลยมันไม่ได้ค่ะเพื่อความสะอาดและความปลอดภัยเนาะการก็จะเอาหน่อไม้ดองเนี่ยล้างผ่านน้ำก่อนหนึ่งรอบแล้วเสร็จแล้วการก็ไปต้มกับน้ำเดือดอะค่ะประมาณสิบห้านาทีนี่เลยค่ะแล้วเราก็เอามาล้างน้ำอีกรอบหนึ่งพักให้สะเด็ดน้ำแล้วก็เอาไปผัดเอาไปแกงแล้วแต่ความชอบเลยค่ะนี่ค่ะเตรียมไว้ค่ะจานเล็กจานน้อยแล้วแต่เลยค่ะวันนี้การเตรียมไว้ประมาณสามขีดนะคะแล้วก็หมูสับค่ะหมูสับติดมันนะคะประมาณ สองถึงสาม ขีดค่ะการก็ใช้หมูสับสับเองนะคะพริกแกงเผ็ดค่ะประมาณสองช้อนใส่กะปิประมาณครึ่งช้อนจะให้มันมีความหอมๆกันก็จะใส่ใบมะกรูดฉีกแบบนี้แล้วก็ยิงลูกโดดลงไปด้วยไปค่ะไปดูวิธีการผัดง่ายๆนะให้น่ากินกันจ้าหอมๆฉุยๆกันค่ะ น้ำมันพอร้อนจ้าการก็จะใส่พริกแกงกับกะปิลงไปผัดให้เหลืองหอมเลย ผัดพริกแกงกะปิการจะใช้เป็นพริกแกงแดงเนาะพริกแกงทั่วไปเลยพริกแกงเผ็ด ผัดให้ออกแบบเกรียมๆหน่อยอ่ะใช้ไฟกลางๆ ค่อยๆผัด พริกแกงหอมได้ที่ประมาณนี้ค่ะใส่หมูสับลงไป ถ้าผัดยากนะคะให้เติมน้ำเปล่าค่ะสักเล็กน้อยแบบนี้ จะช่วยให้ผัดง่ายขึ้นอ่าทีนี้เราก็จะผัดหมูสับกับพริกแกงค่ะ ให้เข้ากันก่อน ประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วการก็จะใส่ใบมะกรูดฉีกค่ะเพิ่มความหอมลงไปก่อนสักส่วนหนึ่ง นะการจะฉีกแบบเล็กๆอย่างนี้เลย อยากจะให้พริกแกงอ่ะผัดพริกแกงมันมีน้ำขลุกขลิกนะคะเราก็ค่อยๆทยอยเติมน้ำแบบนี้ได้ เนี่ย ไม่ได้ผัดแห้งนะผัดให้มันมีน้ำแกง ขลุกขลิก เอาไว้หยำข้าวกิน ค่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันค่ะปรุงรสชาติง่ายๆการจะใส่น้ำปลาสักประมาณสองช้อน ประมาณนี้นะคะจากนั้นตัดรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะสักประมาณสองช้อนชาปรุงรสชาติง่ายนิดเดียวปรุงแค่นี้แหละค่ะ อีกหนึ่งจานบ้านๆ ที่แบบว่ากินแล้ว เรียกเหงื่อได้ดีทีเดียวเลย <laughs> ปรุงรสแล้วกันก็ลองมาชิมดู ปรับแต่งรสชาติได้ตามชอบนะคะ ปรุงรสชาติถูกใจค่ะ กานก็จะใส่ หน่อไม้ดองนะคะ ที่ต้มแล้วลงไป ตามด้วยใบมะกรูดฉีกกับลูกโดดที่เหลือนะคะ ใส่ลงไป นี่ อืม กลิ่นหน่อไม้ดองลอยขึ้นมาเลย กลิ่นหอมชวนกินสุดๆ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ หน่อไม้สุกแล้วเราไม่ต้องผัดนาน เนี่ยค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ ข้าวสวยร้อนๆ ไข่ดาวกรอบๆ สักสองใบพอไหม พร้อมเสิร์ฟค่ะ ข้าวสวยร้อนๆมา อย่างที่การบอกนะคะ ไข่ดาวกรอบๆ ไข่เจียวมาค่ะ นี่เลยค่ะ ผัดพริกแกงหน่อไม้ดองใส่หมูสับแบบนี้ค่ะ อร่อยล้นล้นจานกันอีกแล้วค่ะ อีกหนึ่งจานบ้านๆนะคะ ทำกินกันง่ายๆ ผัดแบบนี้เลยค่ะ มีน้ำคลุกคลิกยำข้าวพอได้ซุซัด <laughs> ค่ะ นี่เลย โอ้ยเห็นแล้วหิวข้าว ไปค่ะ กินข้าวกันค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ซุซัดแน่นอน